บ้า
นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้หมอนวดส่งตรงมาจาก USA นะครับสหรัฐอเมริกานะครับ มาแล้วนะครับเจ๊เอ๋แซ่บเวอร์นะครับ บินตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เสียค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ เกือบ100,000 บาท เพื่อจะมานวดให้แม่โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บินกลับนะครับ นี่คนโดนนวดก็ยิ้ม
เจ็บเหรอ
ยิ้มว่าลูกสาวมาเองนะครับนี่
100 กิโลเองแม่
เฮ้ย
โอ้โห การนวดครั้งนี้เนี่ย ลงทุนเนี่ย มานวดใช้เงินลงทุนบินมาเลยนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับ เนี่ยโอ้โหบรรยากาศนะครับ แหมไม่ธรรมดา
มีลูกสาว
โอ้โหอันนี้ก็ปั่นเอาเงินอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ปั่นเอาเงินอย่างเดียวทางนี้ไม่สนใจใคร นวดสบายใจเลยนะครับ น้องยิ้มอย่างไรโอ้โหน้องยิ้มอย่างไรลูกสาวบินมาจากอเมริกามานวดให้ อันนี้เราต้องเอาไปลงสื่อโอ้ทำไมผอมอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยจะมาอยู่ในกล้องนี้แล้วผอมอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ไปกอดตรงนู้นได้ไหม
ผอมอ่ะบินมาจากอเมริกา
ไม่ต้องกอด
เนี่ย
ไม่เป็นไรยังไม่
แกจะล้มเอา
ไม่ล้มไม่ล้มแหมโอ้โห
แม่จะรู้ได้ไงเอ๋เป็นหมอชำนาญ
นี่เขานวด
เออไม่ได้ว่าแม่ไปทำไม่ได้
อันนี้บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปนวดถึงสหรัฐอเมริกานะแม่
เนี่ยแม่เรียกให้ไปด้วย
เนี่ย
ไปด้วย
เนี่ยปกติได้เท่าไหร่นะ2,000 เหรียญนะเนี่ยนวดครั้งหนึ่งเนี่ย
กว่า
อ่านเอาแอปสวยๆได้ไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกอันนี้สวยมากเลย
เขาจะเอาให้แกลอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ลงให้เขาหน่อยเขาจะได้ลงอ่ะ
โอเค
เออ
โอเคอันนี้งั้นเอาเท่านี้ก่อนนี้จะลง YouTube